Welcome to week 14.
หน่วยน้ำดินหิน
Good morning kids and parents. This week 14 เรียนรู้หน่วย น้ำ ดิน หิน ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้ teacher จะพาเด็กๆท่องคำศัพท์ เกี่ยวกับหน่วยน้ำ ดิน หิน น้
Water.
ำ ดิน
Soil.
หิน
Stone.
Again น้ำ
Water.
ดิน
Soil.
หิน เด็กๆอย่าลืมฝึกท่องนะคะ
Stone.
มาเรียนรู้หน่วยน้ำดินหินกันนะคะ น้ำดินหินเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ เป็นสิ่งที่สำคัญต่อคน สัตว์ และพืช เพราะคน สัตว์ และพืชต่างก็ต้องใช้ประโยชน์จากน้ำ ดิน หิน ในด้านต่างๆ ประโยชน์ของน้ำ ใช้ทำความสะอาด ชำระร่างกาย ใช้ดื่มเพื่อการดำรงชีวิต ประโยชน์ของดิน เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ เช่น มด งู ไส้เดือน หนู และสัตว์อื่นๆอีกมากมาย และทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี ประโยชน์ของหินนำมาสร้างบ้าน และนำมาจัดสวนบ้านให้สวยงามได้ด้วย เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้หน่วยน้ำดินหินแล้ว เด็กๆอย่าลืมใช้น้ำอย่างประหยัดด้วยนะคะ teacher จะพาเด็กๆทำน้ำเปลี่ยนสี เด็กๆมาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ น้ำ แก้วน้ำ ขวดน้ำ กรรไกร สีผสมอาหาร ไม้
มาดูวิธีทำนะคะ
มาดูวิธีการทำน้ำเปลี่ยนสีนะคะเด็กๆ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆหมุนเปิดฝาขวดน้ำนะคะ แล้วก็เอาวางไว้ แล้วใช้กรรไกรตัดสีผสมอาหาร ตอนช่วงนี้ให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะ ตัดสีผสมอาหารเสร็จแล้ว ก็เทลงไปในฝาขวดน้ำ เทลงไปพอประมาณนะคะ เทเสร็จแล้ว เด็กๆก็ใช้ ไม้จุ่มน้ำ แล้วมาหยดใส่ในสีผสมอาหารที่เราเทไปแล้วนะคะ แล้วก็คน คนให้ทั่วๆฝาขวดน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็รอจนกว่าจะแห้ง ขณะที่เรารอจนกว่าจะแห้ง เด็กๆก็ เอาน้ำ เทใส่ขวดน้ำนะคะ เท เลยครึ่งขวดขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ปิดฝาขวดน้ำ แล้วมาดูนะคะ ว่าน้ำจะเป็นสีอะไร ในเมื่อ ถ้าเด็กๆเขย่าแล้ว เป็นสีอะไรคะ สีเขียว เด็กๆลองไปฝึกทำดูนะคะ
See you next week, kids.